ก่อนหวยออกอีกแล้วพี่น้องยางรั่วอีกแล้ว ยางรั่วทีไรก็1441 4004 1441ออกไปแล้วก็เหลือ4004ขอบทะเบียนขอบนี่กว่า56 111 157 7553ทะเบียน877กับ77ดูข้างหน้านะ ขอบ16ข้างหน้ามันอะไรวะ53นี่54ใน54 754 754ข้างหน้ามัน754ก่อนหวยออกทุกครั้งครับ เข็มใหม่มันเท่าไหร่วะ188 818 469 818อีกแล้วครับท่านพี่น้อง ก่อนหวยออกอีกแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว โอเค จัดไปเลย14ออกไปแล้วก็เหลือ0440เห็นไหม16ขอบ16 877ทะเบียน